สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู Optimus Prime นะครับ สับปะรดสีที่ผมชอบมากต้นหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้ สวยไหมครับ ต้นนี้นะครับ เลี้ยงมาก็นานแล้วนะครับ น่าจะ สองปีได้แล้วมั้งครับ เพื่อนๆดูลายครับ สีสวยมาก ปังชัดๆนะครับ Optimus เนี่ย เป็นสับปะรดสีที่ดุดันมากนะครับ แล้วก็ คือถ้าเลี้ยงไว้หน้าบ้านเนี่ยครับ แสงดีๆสวยๆนะครับ โอ้โห รับรอง ไม่มีต้นไหนมาเทียบได้นะครับ ก็ ต้นนี้กะว่าจะเอาไว้ตั้งแม่นะครับ ก็เลยทำคลิปสวยๆมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ มีกันหรือยังครับ Optimus Prime สวัสดีครับ